เบิ่งสิเอาไข่ตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง แม่พี่น้อง มาพี่น้อง จุ่มแจ่ว แจ่วบักกอก
ป่วงคำโป่ม <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อกะสาวป่วงกับบ่าวยัด สิพามากินหยัง
โอ้ย เห็นอยู่เนาะพี่น้องมึงแน่พุ่น
<laughs>
ต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่งอาหารตามฤดูกาล
ฝนตก ฝนตก
อยู่บ้านเฮาฝนตกฝนตกแห้งครับพี่น้อง พี่สาวเนาะเพิ่นเอามาเนาะเพิ่นเมื่อบ้านพอดีพี่น้อง
แม่นจ้ะ เพิ่นเมือบ้านแล้วก็ฝนตกพอดีก็เลยได้กินพี่น้อง
โอ้ยถึงจังหวะครับพี่น้องเอ้ย
มา จัดเถอะบ่าวยัดสาวป่วงหิวแล้ว
ข้าวเหนียวเก่าพี่น้อง
ข้าวเหนียว นี่ เมนูต้มอึ่ง ข้าวเหนียวสวดติ๊บพุ่นเด้อพี่น้อง
พี่ลึกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง บ่าวยัดเสียให้เบิ่งอึ่งเลยพี่น้อง
มุงไข่มันพี่น้อง
เบิ่งแน่
เต็มท้องเลยบ่แม่นแมงเม่าเด้อพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งแน่กล่องโฟกัสบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ
ถอยอีกจักหน่อยก็ได้
โอ้ยเบิ่งแน่พูน มีแต่ไข่เน้นๆครับพี่น้อง มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันนะครับแซ่บๆเด้อพี่น้อง
มาเด้อ ขอตูนี่ล่ะ
จัดโลด เบิดโตน่ะคำปมๆอ่ะ
ขอเบิ่งแมงเม่าก่อนเด้อ อุ้ยกระเพาะแห้งพี่น้อง กระเพาะบ่มีหยังเลย
เดี๋ยวบ่ยัดสดน้ำก่อนพี่น้องสดลงเนาะ
ถ้าสั่นกะสาวป่วง เบิดเลยเด้อ
คักกะลี <coughs> โอ้ย
จุ่ม
จะได้เลียดศอกเลยพี่น้อง <laughs>
มาพี่น้อง จุ่มแจ่ว แจ่วบักกอก
ป่วงคำโป่ม <laughs> แจ่วก็เป็นแจ่วพริกผงมะกอกพี่น้อง แจ่วมะกอก มึงเด้อมายัดกินน้ำในเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง ต้มใส่ใบม่วงพี่น้องเลย คักปันโทใส่สมุนไพรว่า
สุดยอดเลยบ่าวยัด ไข่มันดีคักอือหือนี่คือหยัง
เสียบมันเป็นแบบนี้
ให้คือดนแท้เขาก็ว่ามันหยำแมงเม่า ต้มใส่ข่าอ่อนน้ำเด้อพี่น้อง สุดยอดของสุดยอดแล้ว
ข้าววันอยู่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ในสะพวง
บ่
นี่แบ่งให้อยู่
เอา นึกว่าบ่มีโอ้ให้ญาติกินน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้ แม่แล้วขุดมาให้อะ
อยากเลยแดนนะพี่น้องนะ
แล้ว <laughs> แล้วโหว่าสิกินต้มอึ่งแล้วก็เลยขุดมา ให้
คักบ่ ว้ายเน้นพี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันแสบพี่
ให้ซดน้ำเลยเด้อ
ทั้งเสือกเบิ่งระวัง ก็หยาดบวงกันบัดเนี่ย
มันบ่ถนัดพี่น้อง
ใส่น้ำกันเลยพี่น้องครับ
อืม
เหลืออะไรบอก
เนื้อลายอยู่ตัวนี้
กระดูกเป็นชิ้นแข็งน้อยเด้อพี่น้องอึ่งน่ะ
บดบ่ได้ ฝนตกพี่น้อง
ทางนี้กำลังฝนตก มื้อนี้อาจจะได้พาสาวป่วงไปยิงอึ่งพี่น้อง
อึ่งนนทบุรีสิคืออยู่บ่เฮ้ย
อึ่งไล่ๆ อำสมเลยพี่น้อง อึ่งย่างนะ
งงว่าอึ่งยางแถวนี่ มีตุ่มว่ามันขี้กากพี่น้อง
กลายพันธุ์ กลายพันธุ์
บ่กล้ากิน
ก่อนจะกินก็ตีมือก่อนนะพี่น้องเอ้ย มาไว้นะครับ เนี่ยกินเบิดอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ย เสียอารมณ์เลย
อืม
เพราะมันกินไส้อันนี้พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
เจียวกับคุยเนาะ
ปรุงแบบนี้พี่น้อง
หอมเปรย์
หัวแจ่ว
เอาบ่ คักอันนี้พี่น้องเลย
สุดยอด
อึ่งมาแต่บ้าน ถั่วก็มีพี่น้องเลย
กินกับผักแพว บ่ได้หั่นลงใส่ต่างหากเด้อพี่น้อง นี่มากินกับต่างหากเลย
ต้มส้มเนาะพี่น้อง บ่แม่นต้มซั่วเนาะ
ขาอ่อน เหนื่อยบ่เนี่ย
คักพี่น้องครับ แซ่บบ่ มันจะแก่น่ะ
อันนี้บ่อ่อนละ
ยิ่งแก่ยิ่งมันบ่ คลิปเมื่อก่อนเด้ บ่อยากกินข้าวปุ้นนะ ผักขายิ่งแก่ยิ่งมันว่าซั่น ซับบ่สิเลียนแบบเด้ ข่าไปกินข่า ยิ่งแก่ยิ่งมันว่าซั่น แจ่วคักกะดีพี่น้องเลย คำใหญ่ๆ
บางอย่างต้องตักหวดเลย แล้วก็ยัดจังซี้นะ
จัดการครับเปิดการ สดแก้วพี่น้อง
เสียนหลังบ่มาบ่
อยู่ที่ข้อ
ต้องแบบนี้
ขออนุญาตจับก่อนนะพี่น้อง จับพวงเร่ง
ว่าสิเอาตัวนั้นอยู่
อ่ะ
บ่ บ่ กินโลด บ่ บ่ กินโลด
คำว่ากินโลดบ่มีอยู่จริงพี่น้อง
เบิ่งสิเอาไข่ตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง แม่พี่น้อง ไข่เน้นๆ
อื
ขอยืมซ้อนหน่อยเด้อ แจ่วหวดพี่น้อง
แจ่วหวดพี่น้อง บ่ได้หวดอึ่งบ่
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เป็นแบบ
คัก
สุดยอดเนาะ
สดน้ำมัน
บรรยากาศสแมนดีพี่น้องนะ ฝนตกตอนเนี้ย อึ่งแต่ละตัวคักคักพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ไหนพี่น้อง คือกันเลยกับสาวปวง <laughs> บ่หยอก บ่หยอก ก็จับไม่แห้งเด้อ เกี่ยวเลย
เอาเลย มาพี่น้อง เอาหวดออกเบิด เอาไหม ช่ำช่ำ น้ำต้มใส่สมุนไพรพี่น้อง แซ่บคัก ปั่นกันสดเด้อ
บ่อยากบ่ถนัดดอกสดนะ ถนัดดูด
น้อยๆ นี่ก็ไข่เด้อพี่น้อง
สมัยเปรี้ยวครับพี่น้อง คือสาวปวงครับ
ใหญ่แล้ว แต่มันโตน้อย
อ๋อ
เปรียบเทียบกันน้อย แต่เฒ่าแล้วนะนะ มาบักหลอพี่น้อง
มองแน่ไข่นะ โอ้ย คักแฮงพี่น้อง ไข่น่ะเต็มคัก
บักหลอหน่อยนี่ เอาฮอนแบบว่า
จ้า
อึ่งออกใหม่สิบ่ค่อยมีแมงเม่าปานใดดอก มีเป็นลางโต
สด
จ้ำแจ่ว
ครับบอก
ว่ามันกินจุอึ่งพุ้นล่ะ <laughs> ผิดแต่นี่เป็นแจ่วส้ม บ่แม่นแจ่วขม
บีอึ่งพี่น้อง <laughs> ขมลำเลย เนื้อเพิ่นน่ะเปื่อยดีอยู่พี่น้อง แต่ว่ากระดูกเพิ่นแข็งจักหน่อย
กระดูกอึ่งสิแข็งกว่ากระดูกกบ
เจ้าสิกรอบๆ แข็งๆ กรอบๆ เนาะ
แม่น แต่ละลางโตคันเฒ่าแฮงก็ยำบ่ได้เด้
ระวังแข้วห่างเด้อ
ห่างอยู่แล้ว
คนอายุหลายแล้วพี่น้อง
แนะนำผู้เฒ่าแนวสาวป่วงนี่อย่าหายำเด้อพี่น้อง ได้ถอนออกใส่แข้วปลอมเบิดเด้อ เต็มที่ได้แต่ซดน้ำ คักปานนะ นี่ต้นนี้ เอาไหม สาวป่วงอยู่เหรอ
ว้าย มุมหลุดแล้วพี่น้องเลย
อุ้ย แต่ตรงนี้ก็หลายคือกัน
เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นว่ามาเทียบกันแล้ว ทางนี้หน่อยกว่าทางนั้นอีกพี่น้องเอ้ย
เหมือนรัก เบิ่งไข่มันพี่น้อง เบิ่งแหน่
กระดูก กระดูก
คัก เบิ่งไส้บ่มีแมงเม่าพร้อมเด้ คัก
คักเนาะ
ถืกแข้ว
เจ้าเหรอวะ คักจังนี้
แต่ตัวนี้บีแตก
เปื่อยครับพี่น้องเอ้ย
อิ่มคักพี่น้อง
บ่เบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สามโต เอ้ย สาม เอ้ย สามโต เอ้ย
สาม
เออ
อ้าว
เหลือสามโตพี่น้อง อิ่มคัก แน่น โอ้ย คำเขาปั่นใหญ่ใส่กับไข่อึ่งแล้วพี่น้องเนาะ
อยู่แฮง
สุดยอดแล้ว
อ่ะ บ่าวยัดกล่าวลาพี่น้อง
มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณคือเก่านะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้อง มากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้สาวป่วงกับบ่าวยัดนะพี่น้อง กะสิลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ